สวัสดีค่ะทุกคน ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศแคนาดา ที่เมืองวินเซอร์ ที่นี่เป็นที่อยู่ของอาลาน่าฟิก เธอเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อาลาน่ามีพี่สาวหนึ่งคน เธอเป็นหญิงสาวที่สดใสและช่างพูด อาลาน่าชอบการเรียนและเธอชอบอ่านหนังสือมาก เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือและเรียนเต้นรำ อาลาน่าเป็นหญิงสาวที่ขยัน เธอจะออกไปรับจ้างทำงานพิเศษในไร่ข้าวโพดทุกสัปดาห์ ในโรงเรียนเธอเรียนเก่งมากด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เธอมีความฝันและแรงบันดาลใจว่าโตขึ้นนั้นเธออยากเป็นหมอ จนในที่สุดเธอสามารถสอบติดแพทย์ได้ หลังจากนั้นเธอได้ย้ายไปออตตาวาเพื่อเริ่มเรียนแพทย์ในปี สองพันสาม และที่นี่เธอได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาชื่อโมฮัมเหม็ดซัมจิ เขาเป็นแพทย์อยู่ในโรงพยาบาลที่นี่ โมฮัมเหม็ดเป็นแพทย์ที่เก่งมาก เขาเรียนจบปริญญาโท เขามีความรู้ความสามารถด้านวิชาการแพทย์เป็นอย่างมาก แต่โมฮัมเหม็ดค่อนข้างขี้อายและค่อนข้างเก็บตัว หลังจากได้พูดคุยและทำความรู้จักทั้งคู่ได้นัดไปทานอาหารด้วยกัน อาลาน่าหลงชอบโมฮัมเหม็ดตั้งแต่แรกพบ เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับเขา โมฮัมเหม็ดดูสูงส่งและห่างไกลจากเธอมาก และในตอนนั้นโมฮัมเหม็ดก็ยังมีอดีตแฟนที่เคยเรียนด้วยกันคอยตามตื้อเขาอยู่ ความสัมพันธ์นี้ทำให้เธอไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่เธอก็หลงชอบโมฮัมเหม็ดไปแล้ว ในช่วงแรกอาลาน่าจะเป็นฝ่ายให้ของขวัญโมฮัมเหม็ดก่อนทุกครั้ง และเธอก็ไม่เคยได้ของขวัญจากเขาเลย สิ่งนี้ทำให้พ่อแม่ของอาลาน่าไม่ค่อยชอบโมฮัมเหม็ด พวกเขาต้องการให้ลูกสาวเลิกกับผู้ชายคนนี้ และสิ่งนี้ทำให้อาลาน่าต้องเลิกกับโมฮัมเหม็ดถึงสองครั้งในปีแรกที่พวกเขาคบกัน แต่หลังจากนั้นโมฮัมเหม็ดได้เกลี้ยกล่อมให้อาลาน่ากลับมาคบกับเขาต่อ หลังจากคืนดีกันได้ไม่นาน อาลาน่าก็ตั้งท้องลูกคนแรกของทั้งคู่ ทำให้ในที่สุดทั้งคู่ได้ตัดสินใจแต่งงานกันในเดือนกันยายนปี สองพันสี่ หลังจากแต่งงานทั้งคู่ได้ไปซื้อบ้านหลังใหม่เพื่อสร้างครอบครัวด้วยกัน ลูกสาวคนแรกของทั้งคู่เกิดในเดือนมกราคมปี สองพันห้า แต่โมฮัมเหม็ดก็จะยุ่งมาก เขาจะเรียนและทำงานอยู่ตลอดเวลา จนเขาไม่มีเวลาสนใจอาลาน่าและลูกสาว แม้แต่ตอนอยู่บ้านกับครอบครัว โมฮัมเหม็ดก็จะนั่งทำงานอยู่แต่ในห้อง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มห่างเหินและเปลี่ยนไป และพ่อแม่ของอาลาน่าก็เริ่มสังเกตได้ว่าโมฮัมเหม็ดชอบแสดงอาการก้าวร้าวและตะคอกใส่ลูกสาวตัวเอง มีอยู่ครั้งหนึ่งพ่อแม่ได้โทรศัพท์ไปหาลูกสาวเมื่ออาลาน่ารับสาย ทั้งคู่ได้ยินเสียงโมฮัมเหม็ดกำลังด่าทอและตะคอกใส่อาลาน่าและหลานสาว และลงท้ายที่อาลาน่าต้องถูกทำร้ายร่างกายทุกครั้ง ในปี สองพันห้า พฤติกรรมของโมฮัมเหม็ดก้าวร้าวและรุนแรงมากขึ้น เขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้จนลงมือทำร้ายอาลาน่าอย่างรุนแรงที่ใบหน้า และการทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงในครั้งนี้อาจนำไปสู่การตั้งข้อหา ซึ่งในตอนนั้นโมฮัมเหม็ดกำลังลงทะเบียนเรียนต่อปริญญาเอกด้านการแพทย์ และถ้าเขามีประวัติไม่ดี สิ่งนี้อาจทำลายอาชีพและการเรียนปริญญาเอกของเขา เมื่อคิดได้ดังนั้น โมฮัมเหม็ดจึงขอร้องอ้อนวอนอาลาน่าให้เธออย่าไปแจ้งความ แล้วเขาจะกลับตัวเป็นคนดีเลิกด่าว่าและทำร้ายอาลาน่า และในที่สุดเธอก็ใจอ่อน หลังจากนั้นทั้งคู่ได้ตัดสินใจย้ายบ้านไปที่นอร์ทแคโรไลนาประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งคู่ซื้อบ้านหลังใหญ่อยู่แถวชานเมืองที่สวยงาม ที่นี่อาลาน่าได้ตั้งท้องและคลอดลูกสาวคนที่สอง ที่นี่ครอบครัวของพวกเขามีความสุข อาลาน่าออกไปวิ่งในตอนเช้าทุกวัน ในขณะที่ลูกสาวเข้าเรียนในโรงเรียนที่มีชื่อเสียง และโมฮัมเหม็ดก็เรียนจบปริญญาเอกแล้ว ตอนนี้ทั้งคู่มีชื่อเสียงและเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของตัวเอง จนกระทั่งถึงปี สองพันเก้า ทั้งหมดได้ตัดสินใจย้ายบ้านกลับมาที่ประเทศแคนาดา อาลาน่าทำงานเป็นหมอในโรงพยาบาลในออตตาวา ส่วนโมฮัมเหม็ดเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ในช่วงนี้ทั้งคู่เริ่มโพสต์ชีวิตครอบครัวที่มีความสุขมากใน เฟซบุ๊ก ซึ่งการโพสต์รูปครอบครัวที่มีความสุขและสมบูรณ์แบบนี้ เป็นภาพที่ทั้งคู่ต้องการโชว์ให้ทุกคนเห็น แต่ในความเป็นจริงเบื้องหลังของรอยยิ้มของทั้งคู่นั้นมีบางอย่างซ่อนอยู่ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมา พวกเขาจะโพสต์ภาพครอบครัวที่อบอุ่นและสมบูรณ์แบบ พวกเขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างมาก ทั้งคู่ดูเป็นคู่สามีภรรยาที่สนับสนุนซึ่งกันและกัน พวกเขาจะโพสต์รูปไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันทั้งครอบครัว รูปความอบอุ่นและความสวยงามภายในครอบครัว แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงของโมฮัมเหม็ดค่อยๆกลับมาอีกครั้ง เมื่อทั้งคู่เริ่มทะเลาะกัน โมฮัมเหม็ดจะตะโกนใส่อาลาน่าว่าเขาจะไปมีเมียใหม่ และเขาจะหาได้ดีกว่าอาลานาและในช่วงนั้นโมฮัมเหม็ดได้งานใหม่อีกเมืองหนึ่งทำให้เขาต้องย้ายไปอาศัยที่นั่นคนเดียว อาลานาและลูกๆยังอยู่ที่เมืองเดิมเพราะเธอเป็นหมออยู่ที่นี่ หลังจากนั้นเธอจับได้ว่าโมฮัมเหม็ดไปมีผู้หญิงอีกคนอยู่ที่นั่น เมื่อถูกจับได้เขาได้รับปากอาลานาว่าจะเลิกกับผู้หญิงคนนั้น จนในที่สุดทั้งคู่ตัดสินใจย้ายบ้านอีกครั้งไปที่โตรอนโต พวกเขาซื้อบ้านหรูขนาดใหญ่ที่นี่ และที่นี่อาลานาตั้งท้องลูกคนที่สาม ในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสาม ครอบครัวจากสี่คนได้กลายเป็นห้าคน สิ่งต่างๆดำเนินไปได้ด้วยดีในช่วงสองปีแรกที่ลูกชายเกิด และโมฮัมเหม็ดก็กลายเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทและกระดูกที่มีชื่อเสียงโด่งดัง โมฮัมเหม็ดกลายเป็นที่รู้จักในฐานะแพทย์ที่มีชื่อเสียงอย่างมาก เขาเป็นแพทย์เฉพาะทางที่สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้หลายร้อยคน และอาลาน่าก็ก้าวหน้าในอาชีพการงานเช่นกัน แน่นอนชีวิตของทั้งคู่ดูสมบูรณ์แบบตามที่พวกเขาโพสต์ แต่ไม่มีใครเคยรู้เลยว่าอาลาน่าเคยได้รับบาดเจ็บรุนแรงจนต้องเย็บแผลหลายร้อยแผล เพื่อนๆเคยถามอาลาน่าเรื่องนี้ เธอบอกแค่ว่าเธอหกล้ม ในปี สองพันสิบหก อาลาน่าเริ่มสงสัยว่าสามีนอกใจอีกครั้ง แต่ในช่วงนั้นอาลาน่าเองก็มีเพื่อนชายคนสนิท เขาเป็นหมอและเขาแต่งงานมีลูกแล้ว ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบหก อาลาน่าตัดสินใจที่จะหย่าขาดจากโมฮัมเหม็ด เพราะเขายังเหมือนเดิมคือก้าวร้าวและชอบทำร้ายร่างกายเธอ เมื่อกลับถึงบ้านอาลาน่าได้ส่งเอกสารหย่าร้างให้โมฮัมเหม็ด ในวันที่หนึ่งธันวาคมปี สองพันสิบหก สี่วันนับจากวันที่อาลาน่าส่งเอกสารการหย่าให้โมฮัมเหม็ด จู่ๆทางครอบครัวก็ไม่มีใครสามารถติดต่ออาลาน่าได้อีกเลย พ่อแม่ได้พยายามโทรศัพท์และส่งข้อความหาลูกสาว แต่ไม่สามารถติดต่ออาลาน่าได้ ผู้เป็นแม่จึงได้โทรศัพท์ไปสอบถามโมฮัมเหม็ด เธอได้ถามเขาว่าตอนนี้อาลาน่าอยู่ที่ไหน โมฮัมเหม็ดตอบว่าอาลาน่าออกไปข้างนอกกับผู้ชายอีกคน แต่พ่อแม่ของอาลาน่าไม่เชื่อ แม่ของอาลาน่าได้โทรศัพท์ไปขอร้องให้เพื่อนบ้าน ซึ่งเธอเป็นเพื่อนสนิทของลูกสาว ให้เธอช่วยไปดูที่บ้านของอาลาน่าว่ามีสิ่งใดผิดปกติหรือไม่ เมื่อเพื่อนบ้านไปดูที่บ้านรถของอาลาน่ายังจอดอยู่ ในเช้าวันต่อมาพ่อแม่ของอาลาน่าจึงมาที่บ้านพร้อมกุญแจสำรอง เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในบ้านของลูกสาวทุกอย่างปกติเรียบร้อยดี ข้าวของทุกอย่างยังวางอยู่เป็นระเบียบแต่พรมที่ปูอยู่ที่ชั้นล่างได้หายไป โมฮัมเหม็ดได้ยินเสียงคนเปิดประตูบ้านเขาจึงเดินลงมาดู เมื่อเห็นเป็นพ่อแม่ของอาลาน่าเขาได้บอกทั้งคู่ว่าอาลาน่าหนีตามผู้ชายไปแล้ว หลังจากนั้นเขาได้เดินเข้าไปในครัวเพื่อทำอาหารเช้าให้ลูกๆ ในบ่ายวันที่สองธันวาคมปี สองพันสิบหก เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังพาสุนัขของเขาออกมาเดินเล่นตามทางเดินริมแม่น้ำ วันนี้อากาศเย็นสบายร่มรื่นและมีแดดจ้า เมื่อพาสุนัขเดินไปถึงสะพาน เขาสังเกตเห็นกระเป๋าเดินทาง ซึ่งมันดูเหมือนจะถูกทิ้งลงมาจากถนน เขาจึงรีบโทรแจ้งตำรวจ เพื่อให้ช่วยมาตรวจเช็คสิ่งที่อยู่ภายในกระเป๋าเดินทางใบนั้น เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดดูเขาพบร่างผู้หญิงวัยกลางคน แต่เจ้าหน้าที่ไม่ต้องตรวจเช็คอะไรมากข้างกระเป๋าเดินทางใบนี้มีชื่อของเจ้าของกระเป๋าติดอยู่ และชื่อนั้นคืออาลาน่า ผลชันสูตรเธอถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนัก พ่อแม่ของอาลาน่าเดินทางมายืนยันตัวตนของลูกสาวด้วยตัวเอง และผล ดี เอ็น เอ ก็สามารถยืนยันได้อย่างแน่ชัดว่าร่างนั้นคืออาลาน่า โมฮัมเหม็ดถูกจับกุมตัวในข้อหาฆาตกรรมในขณะที่เขากำลังนั่งดื่มกาแฟกับน้องชาย เขาให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของภรรยา คดีนี้โมฮัมเหม็ดถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต และเขาต้องติดคุกไปแล้ว สิบสี่ ปี เขาจึงจะมีสิทธิ์ขอทัณฑ์บน เขาน่าจะได้รับทัณฑ์บนและถูกปล่อยตัวประมาณปี สองพันสามสิบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน